รักนี่ก็เธอเล่นหรือเปล่า
น้ำพี่ไปอัพ เกาะซิลเวอร์ลาซารอสอยู่
อันนี้พี่ไปถึงใครเนี่ยไม่มันถึงพี่แบงค์เหรอ
ไม่ใช่ เวลาแบบ
อ๋อรักรักนี่เหรอ
รัก รักกระเทยเล่นเนี่ยมันจะแรง damage แรงขึ้น
ไม่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กระเทยแน่นอนพี่เชื่อผม
20% ชายแท้ ชายแท้เขาเล่นรักกันเนาะใช่ไหมล่ะ
พี่คนดีๆที่ไหนมันต้องชื่อขี้เยสกระเทยเขาไม่ได้ขี้เยสนะพี่
ไม่เขาจะตั้งว่า Tears อะไร
นี่ไงบึงนี่ไงบึง
ไปเล่น
นี่ไงบึง
ไปเล่นที่บ้านค่ะ มึงไม่มีแฟดไทควาย เออไม่ใช่มีฮิวขอโทษนะคือด่าแรงเกินไปอ่ะขอโทษจริงๆนะ ทำอะไรน้อง โอ๊ยมาตีกูทำไมอ่ะ เอาสักหนึ่งไหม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 สักหนึ่งป้าสักหนึ่งป้าล่ะสักหนึ่งป้าล่ะ
อยู่ที่พี่เลยถ้าพี่เข้าผมก็มาไม่ทันนะ
อยากให้มันล็อกก่อนอ่ะ
มีวัน
โอ้โหยังจะโดนอีก
เออไอ้สัตว์ โชคดีนะไอ้เรือ
อุ้ย
กูแดกอยู่สัตว์ ว่าง
อ้าวตกรถตกรถตกรถ
เอ้ย พี่พี่วายกูมีโกดจ้าน้อง ไง นี่โอ้ยยังโดนอีก
กูตลกจัดอะไอ้เหี้ย
เอาสิล็อกมาสิล็อกมาอีกสิ ล็อกมาสิกูพุ่งเลยนะ นี่ 0-2 ไปละ
บอกแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ปวดหัวในเลนหรอกไอ้สัตว์นั่นอะ
นี่
ไอ้เหี้ยเอ้ย ควินต้องเดินถ้าไม่เดินก็คือ
นี่รับ damage ช่ำๆ
แบบมันก็จะ
ไปยัง
เป็นอย่างเงี้ยตลอดไป
เอา เอา เอา
พี่ทั้งตัวพี่ทั้งตัว
ว้ายว้าวว้าว คือตีผิดตัวขอโทษจ้า
ผมปวดหัววะพี่อีกนิดเดียวเองอะ
คือแล้วโยนทำไมเอด้า
เอาเอา
<laughs>
เอา
เอด้าว่าอะไรวะ
เอด้าบอกตีมังกรแท้
เอาปะละเอาปะละมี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 ปะละ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลางต้องรอดแล้วนั่นน่ะโหรอดเฉย
เปี้ยง
โอ้โห
ไปเถอะ ไปไหมกลับไปยัง ดูดิเอด้ามาสิมาสิกดอันติวิ่งมาเลย นี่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  ปิ้งปิ้งเอามาให้กูตีทำไมอ่ะ เอามาให้กูตีทำปรือ เอาแล้วมาทำไมอ่ะ คือ คือ อุ้ยมันโล่อะ อะไรอะ
ควินอะไรอ่ะ
คือทำอะไรอะ
ตลกเกินอันเนี้ย
คือหิวเกินพ่อเอ้ย
ทารอนมาแน่นอนแต่
กูขอร้องละ
พี่ฆ่าได้อยู่พี่ฆ่าได้อยู่
ลงมาเล่นข้างล่างเถอะ
ก็อยู่ข้างล่างพี่พี่อยู่ข้างบนนะไม่ได้อยู่กลางด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เพิ่งเคยเห็นนานๆทีไม่ค่อยเห็นคนเล่นไอตัวไออาวุธที่ไอเอด้าใช้
ว้าว
ตอดไหม
นี่
ต่อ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 
ยังไง
เอาเลยเอด้า
ต่อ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 พี่
แทงให้ป้อมไป1
เรียก
เม็ด เอา
ไอ้ด้าไม่มีโล
เอด้าเอด้า
ไม่มีโล
เอด้าเอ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 วะเอเอวะเอ
เอาละพี่เดี๋ยวไอ้ด้ามันจะลงมาล่างบ่อยๆแล้วเพราะมันมีความแค้นกับรัก
วู้ฮู้
แม่ กูอยากจะอยู่เงียบๆนั่นแหละ
นี่เอาโนโดนนั่นน่ะ
ไปดิไปดิ
อุ้ยกระตุกเลยอะ
ไม่ใช่ขาเคสแล้วมันไม่มีอะไรไปสู้พี่แล้ว
มาดิมึงล็อกปุ๊บกูสแลชเข้าไปเลยนะ
ว่า
นี่เอาแต่กูก็พุ่งได้ค่ะ มาอีกแล้ว ช่วยด้วย
ไม่มีโล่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 
โอ้ยเฮ้ยป้อมเหลือแค่นี้แล้วจะเอาอะไรไปนี่วะ
คือ carry support คือไม่นี้เลย
เฮ้ย อิเลีย
คือถอย จบละ นี่ช่วยด้วย รอละ คือ
มี
เป็นก็มีหมดนะ เอาเลยเอาเลยใครวะเนี่ย ล็อกมัน
แต่ใส่ซิลเวอร์เราทอร้อนตีแรงกว่าเยอะเลยตั้ง20
ฟินแม่งควายชิบหายไอ้เหี้ยปล่อยให้มันรอดได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยเลือดเหลือแค่นั้นไอ้สัตว์รอดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเลย
damage มันน้อยอ่ะบอกมันอ่ะ
เหี้ยแล้วเกิดจะเลื่อนเป็นรูนก่อนเลยนะ ไอ้เหี้ยได้สายเดินลมไม่ออกอยู่นี้จะเป็นรูนแทน เดี๋ยวมานามาหมดอีก บูให้เหี้ยต้องตีทั้งหมดละ
คือ เอา
มาเพื่อนมา พี่ถามมาพี่โล
สวยมากอันนี้สวยเกิน สวย สวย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  เอ้ยคืออะไรวะ
เชี่ย
เอ้ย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  นี่นี่
เอ้ย
อะไรอะ
เอ้ยตกใจ
คือมั่นเกินอะตัวเดียวอะ คือรู้จ้าว่าตัวเองเกิดนะ แต่มันไม่ได้เล่นคนเดียวนะเกมเนี้ย
จริงไม่งั้นควีนไม่แจกอะไรหรอก
อะไรอะไร สักหนึ่ง เป็นไงล่ะสักหนึ่งแถมสอง
เออ
มาซี่มาซี่มาซี่ไปซี่ไปซี่ขอแท้งหน่อยสิ
พี่ไปสตอมไปสตอม
พี่เลโอเนี่ยยังไงก็ดูเดินช้าเนาะ ไม่ออกบูเลยนี่
ไปสิ นี่เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แอบ
วาย
ไม่โดนอีก
วายวายวลาลา นี่อะไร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  เอาคนเดียวเถอะเอาคนเดียวได้นี่
แต่ถ้าไม่ออกบูทนี้แล้วออกบูทธรรมดา
คือ มันยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงแก
ผมต้องแลกกับอย่างอื่นนะเช่นเดี๋ยวต้องผมออกบูท ผมจะออกเป็นแบบบูทต้านเวทหรือบูทเกาะเลยถ้าทีมผมถ้าแพ้อะเกม
อะไรนะ
ไม่หมายถึงบอกพี่แบงค์
ปกติพี่ออก บูทลดกูดาวอะ
ผมไม่ออกบูท cooldown เลยเพราะว่าผม ของที่มันมามันลด cooldown อยู่แล้วอะ
มันก็เอาลดกูดาวอีกไงมันจะได้เล่นง่ายขึ้นอ่ะ
เอา จริงๆผมว่า skill มันเร็วแล้วนะสำหรับผมอะ
เอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวอีนี่หาเรื่องกูเหรอหาเรื่องปิ๊ว เฮ้ยมันโล่อะ
พี่แค่สเปนแตงพี่
มันกดบาเรีย โอ้ยมันตีไม่ถึง
แฟด แฟดโอเค
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยเอดาวงช่วยเอดาวงช่วยเอดาวงด้วยนะ
เฮ้ย มันอันตีไปแล้วไม่มีเฮียอะไรเล่นแล้วมันอะ เอ้า
เอาเอาเอาปิ้วปิ้วปิ้วอ้าว
แม่ง รู้สึกตาบอด
ช่วยด้วย
กูจะแฟดไปฮิวก็ยังไงอยู่โดนขนาดนั้น
คือ carry เปรี้ยวเกิน <laughs> carry เปรี้ยวเกินอันเนี้ย คือเหม็นเปรี้ยวแล้วว่าตอนเนี้ย
ว้า
ว้าว คือ
ปอดแดงเยอะ
หมดแล้วล่ะอ๋อยังมีอีกว่ะเอากล่อง Doctor Strange มาเลยเว้ย
<laughs>
กล่อง Doctor Strange
รู้สึกแมตช์นี้ต้องมองเยอะๆเพราะแม่งไอเลียวมันตัวมันเหี้ยเนี่ยกับทารอนอะ ถ้าผมไปดูแข่งมาแม่ง ซีซั่นนี้แม่งไอ้เหี้ยแม่งสวิตช์ทั้งเลนเลยอะถ้าเขาเล่นกันอะ
สวิตช์ไฟเหรอ ไปสิไปสิไปสิไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลยไป
มึงก็รู้เหลี่ยมซะด้วยนะ
คือบินแล้วบิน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  เก่งเท่าไหร่ก็แพ้ลุม
ไปล่างกลางต่อได้นะฮะ
เก่งเท่าไหร่ก็แพ้ลุมจ้า
เฮ้ย
มันเริ่มละ
ไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นก็บ้าละ
เอาเอา ปิ้วปิ้วปิ้ว คือไม่ส่วนอะไรเลยอะวิ่งอย่างเดียว
ดันไปเลยก็ได้มั้ง ดันสวนไปเลย
เออ ดูสิมอร์กาน่ามันจะ ทารอนมันเหมือนมันไม่กล้าเล่นเลยอะไม่โดนทารอนเลยอะ
เอาอะไรมาต้า
ผมเคาน์เตอร์มันได้ไงพี่ ถ้ามันเข้าหาพี่ก็คือมันเล่นยากอะ เคาน์เตอร์ทุกอย่างล้างแม้กระทั่งเลือด
ไปเอาบนดีกว่าไป
ไม่ได้แล้ว ตัดเลือดบ้างไอ้เหี้ยเรื่องเรื่อย
เฮ้ยมังกรดีกว่าวะ ไปมังกรดีกว่า30 วิตัวสุดท้าย
ๆให้มันกัน ให้มันกันไป
กินไม่ได้นะบอกผมไม่ได้
ดูสิดูสิดูสิ เฮ้ยมันจะเอาบอลลอนวะ
ไม่มันจะเอาคอนเหรอ
ยังไงปากกวาดสองอัน
เอาบอลลอนดีกว่า เออคอน เพราะมันไอ้นั่นตัวสุดท้ายแล้ว
น่าจะไม่เดินมาหรอกเห็นไหมล่ะ
อยากให้ใครสาเดินมาจังเลยอะ
เอาบอลลอนอยู่มั้ง นี่ไงเอาจริง ไปทันนะเนี่ย
สวย
เอาช้ามาก เอาช้ามากเอาช้ามาก
อุ้ยไม่ทัน
กูชิงอันติอัดหน้าเลย
เดี๋ยวพี่ ดันดันดันเราบาลอนสองคนก็ได้
ไปบนดีกว่า มันเราไม่ไหวหรอก
โอ้โหเอด้าได้ปั๊บกูไปวิ่งอย่างไวเหี้ย เขาเรียกว่าเดจาวู
หืม
นี่ไงมันมีปั๊มมังกรด้วยไงได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 1%
ใช่ความเร็วพื้นที่อีก วิ่งประมาณเกือบ 500แล้ว
แล้วจะเพิ่มขึ้นอีก 50%เมื่อกี้ผมเปิดตีมด้วย
เอ้ย คีบหมด ว้าว นี่มังกรลมหลบไวว่องไวฉับพลัน สายใหม่
เมื่อกี้เข้ามาเราโชคดีที่ damage เราเยอะกว่า
ใช่
ไม่งั้นนี่ตายห่าแล้ว
ที่ยิงฟรีมากไม่โดนอะไรเลย มาโดนตอนหลังอะ พี่อยากยิงไอเนี่ย ยิงมอร์กานาเนี่ย เพื่อนบวกแล้ว สวัสดีจ้า ยิงธรรมดา3 เม็ดตาย
พี่เล่นอยู่ข้างหลัง
คือกดโก้เราวิ่งอะปูดวิ่ง
เหลือเอ้ย
เอาแล้วอีนางนี่นี่ จบ damage ล้นมาก damage อย่างล้นเลยอะ
ทีม easy ได้
เย้เฮ้ยใจเย็น นี่ <laughs> แล้วพิมพ์จริงเอด้า